โอ้ย
ไม่ หนูนั่ง
โอ้ นั่งตรงไหน หนูนั่งตรงนี้เหรอคะ เอ๊ะ ยายจะให้หนูนั่งตรงนี้นะ สวัสดีคุณยายหน่อย อุ๊ย อุ๊ย พลอยนั่งเหรอ อ้าว พลอยนั่งตรงไหน พลอยนั่งตรงไหน มาเบิ่งดอกไม้ข่อยในเปียงพี่น้อง หอมๆ ใช่ล่ะ เอ้ย ใครส่งอะไรมาล่ะลูก นั่นไหน เห็นไหม ใครส่งอะไรมา อุ้ย กระต่ายกับหัวใจเหรอ อุ้ย อุ้ย มีหูด้วย อ่ะ หนึ่ง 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 ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เอามีไหม ก็ขอบคุณยายบีนะคะ ที่ยายบีมาช่วยเลี้ยงน้องตั้งแต่แรก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างอะ ซักผ้าซักแพรให้ทุกแนวทุกอย่าง แกก็คงจะไม่ถนัด งานที่เพิ่นถนัดของเพิ่นไปแล้ว แล้วล่ะเนาะ <laughs> เอ้า โอ้ พลอยลุกขึ้นเหรอ อุ้ย ดูพี่พลอย ดูน้องเพชรทำปากสิ โอ้ วันนี้น้ำมูกออก แต่น้องเพชรหายแล้ว น้องเพชรไม่มีน้ำมูกแล้ว หนูอย่าไปจิ้มนะลูก หนูอย่าไปจิ้ม อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นจะให้มาใหม่อยู่ เอาขอปากหน่อย ขอปากให้น้องหา ได้ไงลูก มาแล้ว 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 เอ้า ทำไมไม่มาล่ะลูก ทำหมดทุกคนเลยบัดนี้ เบิ่งโลด รอแม่นะ แม่แอนจะมาแล้ว แม่แอนจะมาแล้ว พ่อบอยจะมาไหม พ่อบอยจะมาหาหนูไหมเนาะ
เอ้า ฝนตกแล้ว
ฝนตกเลยลูก หุ่นเม็ดใหญ่ๆ เลย โอ้ย ตกแรงจัง ป๊าด รอบนี้แฮงกว่าบางหันอีก ดอกจำปาไปบาน พี่พลอยกำลัง วันนี้พี่พลอยมีน้ำมูก ยายก็พยายามสูบเอาจากเขานี่แหละ ว่าได้ดมผู้เดียว ได้ดมสองคนได้พี่น้อง มันค่อยดม เออ ดอกจำปา ดอกจำปา อัน มายายหอมหน่อย ยายหอมหน่อย
ดูดู
เออ เอ้ย ถึงดิ้งได้ถึงดิ้ง เอา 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 น้อยจังเนาะลูกเนาะ พ่อบอย พ่อบอย แม่แอน มาหาหนูหน่อย หนูตื่นแล้ว หนูตื่นแล้วค่ะ หนูเป็นเด็กน่ารักนะ นั่นน่ะ
น้องเพชรดู
เออ
พลอยง่วง
พลอยง่วง พลอยยังไม่ตื่นดีเลยเนี่ย น้องเพชรตื่นดียัง น้องเพชรนอนอิ่มไหม ฮะ เฮ้ย พลอยหลับอีกแล้ว พลอยหลับอีกแล้ว
พลอย
โอ้
พลอย
โอ้ย พลอยจ๋า
พลอยตื่น
พลอยตื่น อ๋อ พลอยหลับอยู่ น้องเพชร อุ้ย พี่เพชรมาแล้ว มาแล้ว อัวกระต่ายมาแล้วลูก ไม่ทันอีกแล้ว
ไฟเลย
พลอยหลับอยู่ค่ะ ฟ้าร้องแบบว่า บึ้ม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 อย่างนี้เลยอ่ะ หนูกลัวไหม
พลอย
จ๋า เรียกพลอยจ๋าที่ลูก
ตื่นแล้วพลอยตื่น
<laughs> ไว้ พลอยตื่น อู้ อย่าทำแรงหลาย ทำค่อยๆ สิลูก